บ่ชูหมู่ดอก มันจะกิน
โอ้ย บ่สู้หมู่ดอก เขาสิกิน
เอาจับเลือกเอาโลด
เลือกเอา
เลือก เลือกเอา เลือกเอา
เออ เอานั่งกิน
เอาไปให้หมู่กินนำนี่ติล่ะ
มันกี่แพง
เออ กี่
กี่แพง
ยก กินข้าวบ่ลูก กินข้าวบ่ลูก เดี๋ยวป้าพาเอาขนมไปให้แม่จ๋าแจก
เดี๋ยวใส่ถุงซะก่อน
เดี๋ยวป้าพาเอา
ใส่ถุงซะก่อน
มันแข็งบ่ มันแข็ง เดี๋ยวลูกนี่ตี้ว่ามันกินแต่อ่อนๆ มัน
จงไว้สักคนเอา
มันแข็งๆ ออกมาก็เอาวางลงค่ะ เออ วางลง เอาไว้นี่ป้ากิน
พวกเด็กๆ อ้าว ของในวัดมีอิหยังเล่นนั่นนะ พวกเด็กๆ เล่น อ๋อ ขนาดบุญสังฆทานก็ยังมีของเล่น มีสวนสนุกเลยนี่ โอ้ ทั้งผู้ที่ทั้งพระสงฆ์องค์พระเจ้า ว้าย ไม่คือเป็นอีซีแค่ละ
ขอตัดเข้ามาหาคุณพ่อ คุณตา วงบุตร พิธีกรประจำบ้านโอดเฮา นำเข้าสู่พิธีการต่อไป สำหรับท้ายที่สุดนี้
นี่ครับ
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ บรรยากาศครึกครื้น พี่น้องกำลังถ่ากันอยู่ เอาขนมมาใส่โรงทานก่อน ห่อแล้ว ห่อแล้ว ตอนนี้กำลังจัดเตรียมกับข้าวกับน้ำ โอ้ เรื่องกับข้าวกับน้ำหลวงหลายไผมากครับ บุญสังฆทาน อ๋อ ทางนี้ยังตำบักหุ่ง ฮะ เอาใส่ เอายาย
เอามาแต่จานขนมน้ำ แล้วจะเอาไปยาย เออ
เอาใส่จานเตรียมถวายพระแล้ว บรรยากาศทางนี้ ทางนี้เฮ็ดขนมเบิ่ง ทางนี้มีหยัง ตำบักหุ่ง อันนี้ตำบักหุ่ง เอากับข้าวกับน้ำเตรียมให้พระให้เจ้า อย่างหลวงหลายพายมากครับ เดี๋ยวทางนี้เตรียมให้พระ ทางนอกมีหยัง มีข้าวจี่ มีข้าวจี่ สวัสดีครับ
อ๋อ เรื่องครับผม
มา ว่าแต่มาฮอดครับ ว่าแต่มาฮอด
เป็นจั่งใดน้ำทางเมือง
น้ำทั้งเมืองบ่เป็นหยังหรอกอยู่ซื่ออยู่บ่มีปัญหาหยัง
บ่เป็นตาแตกตั่ว
โอ้ยบ่หรอกยังอีกไกลยังอีกไกลเดี๋ยวละรอหาเบิ่งหน่อยก่อน ขอกินข้าวจี่ในจักปั้นหนึ่ง มีปั้นหนึ่งบ่ เอาปั้นเดียว ขอในปั้นหนึ่งปั้นใดได้ ตัวนี้ได้บ่ได้นะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
มันฮ้อนค่ะ
ฮ้อนบ่เป็นหยัง นี่อยากซิมข้าวจี่เบิ่งซื่อๆ ก็ตอนนี้ก็ข้าวจี่
ครับผมครับ
ขายดีบ่ขายดีบ่
เมื่อ
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งโรงทานทางถือก่อน
หลายหมู่บ้านนะครับ
นี่ครับ
ตามที่ทาง พระ เจ้าอธิการสุนนะครับเจ้าวัดวัดบ้านโอดเข้าก็ได้ กราบราชนิมนต์นะครับพระคุณเจ้ามาร่วมทำบุญมาเนี่ย 47หมู่บ้าน
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัดบ้านโอดครับตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้เป็นมื้อบุญสังฆทาน
ครับพี่น้องเข้ากันหลาย ก็อดเอานะครับตลาดกับบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็
ว่า
น้ำใจนะครับกว้างขวางครับพี่น้องครับบ้านโอดเฮา
สวัสดีครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมทำบุญ
ก็มาเยี่ยมชมบรรยากาศ
บุญที่พี่น้องเฮาได้ประสงค์
บุญสังฆทานปีนี้รู้สึกว่าสิมี
ที่จะ นำมา เป็น
อิหยังที่แปลกขึ้นมา
การเดินทางกลับมาในมื้อนี้ครับก็
อีกอย่างหนึ่งคือมีโรงทานครับ
ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาครับได้
มีโรงทาน
บุญได้กุศลทุกผู้คนนะครับ
มีโรงทานกางเต็นท์อย่างดี
ครับก็ขอบคุณท่านนายกนะครับท่านปลัดนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่3หมู่4ผู้ใหญ่บ้านไส้ที่ร่วม
เดี๋ยวย่าง ไปเยี่ยมชมเบิ่งโรงทานว่ามีอิหยังแหน่เนาะ
ของท่านคณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับที่จัดเตรียมงาน
อันนี้ ก็เป็นชื่อของผู้ที่เฮ็ดโรงทาน
นะครับจัดเตรียมงาน เตรียมการต้อนรับให้พี่น้องเฮาที่มาร่วมทำบุญในมื้อนี้
ทางนี้มีกาแฟ
นะครับ ครับผมก็ขอพบปะ ข้าวนะครับบ่โดนนะครับก็มีเรื่องนำมาเรียน
ทางนี้มีกาแฟทางนี้มีน้ำดื่ม
พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ
นี่น้ำดื่มทางฝั่งนี้เบิดเหรอ
ครับ ในช่วงวันที่5กันยายน
อันนี้มีน้ำดื่มมีน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำดื่ม
ถึงวันที่ 19 กันยายน 2556 นะครับ ทางกระทรวงการคลังนะครับเพิ่นจะได้
อ๋อเพิ่น
ดำเนินการขึ้นทะเบียน
ส่วนใหญ่สิมี
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับทุกรายนะครับขึ้นใหม่หมดนะครับผู้ที่เคยอะไรแล้วนะครับก็เพิ่นก็จะโละออกหมด
มีน้ำดื่มน้ำกิน ที่เป็น น้ำหวานเป็นส่วนใหญ่
ก็คือขึ้นใหม่นะครับฉะนั้น
เว้าไปนำกินข้าวจี่ไปนำ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาหรือว่าผู้ที่มีอายุ
ก็
18 ปีขึ้นไป
เบิ่งบรรยากาศโดยทั่วไป
นะครับก็ให้ไปขึ้นทะเบียน
ก่อนสิฮอดพิธีทางสงฆ์
นะครับขึ้นทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
นะครับอายุ 18 ปีขึ้นไป
ก็เป็นบรรยากาศที่
เริ่มขึ้นวันที่ 5 กันยายนที่จะถึงนี้
ทาง
นะครับถึงวันที่ 19 นะครับครับใช้เวลาบ่นานนะครับ
ในศาลากำลังเตรียมการ
ประมาณ
เฮ็ดบุญกันไปเบิ่งญาติพี่น้องทาง
10 กว่ามื้อ นะครับในการขึ้นทะเบียน
อยู่ข้างในว่า
ขึ้นไสนะครับ
เป็นจั่งใดแหน่
ขึ้นได้นะครับกับ
ครับ
ธนาคารธกส.นะครับธนาคารธกส.นะครับทุกสาขานะครับ ใกล้สาขาใดก็ไปขึ้นหมองนั้นหรือว่าธนาคารออมสิน
ครับตอนนี้ก็พี่น้องญาติโยมก็ อยู่ศาลาการเปรียญวัดบ้านโอดก็เตรียมตนเตรียมตัวกัน
หรือจะไปจังหวัดนะครับคือข้างจังหวัดนะครับรับ
สิเฮ็ดพิธีสังฆทาน ในอีก
ฉะนั้นนะครับ
บ่กี่นาทีข้างหน้านะครับ
เอาพี่น้องเฮากับผู้ที่
ก็ทางพระสงฆ์องค์เจ้ากำลัง
นายกที่ ขึ้นไปนะครับก็ ให้ไปดำเนินการนะครับ
ไป ประจำที่ครับ
ให้ไปดำเนินการขึ้นทะเบียนนะครับ ทุกคน นะครับผ่านบ่ผ่านเพิ่นก็จะไปถือว่าที่ทำการเกษตรกรรมนะครับ
ครับ ผู้ที่กำลังเดินทางเข้ามาก็
เอาไว้เกิน 2ไร่ นะครับ
มีจำนวน
รายได้บ่เกินแสน
หลายกำลังทยอยกันเข้ามาครับ
ต่อคน
เดี๋ยวจักหน่อยสิออกไปเบิ่งท่งเบิ่งนา
ฉะนั้นผู้แม่พี่น้องเฮาจะได้ก็ให้ขึ้นซะก่อน
เด็กๆกำลังเล่น
ผ่านบ่ผ่านบ่ว่ากันนะครับให้ขึ้นไว้นะครับ
สวนสนุก สนุกสนานกัน
ผ่าน
ครับ
นะครับคือกำนันมันอยู่ผ่านให้ขึ้นอยู่
ก็เป็นบรรยากาศของบุญสังฆทานที่
ผ่านที่นี่ล่ะ ผ่านนี่ก็ได้
เฮ็ดกันเป็นประเพณีทุกปีมื้อนี้ก็ได้ย่างออกกลับออกมาล่ะ
พ่อใหญ่แม่เฮานะครับคือว่าลูกหลาย ให้พ่อใหญ่แม่เฮานะครับเฮ็ดขึ้นทะเบียนให้พ่อ